สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ บ่ายของวันพุธที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ นี่เราอยู่กับคิมเบอร์รี่นะครับ น้องคิมเบอร์รี่นะครับ สวัสดีครับก่อนอื่นนะครับ พี่อุ๊บเองขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะ ที่กดไลค์กดแชร์ สับตะไคร้กระดิ่งให้กำลังใจติดตามกับช่องอุ๊บวิริยะชาแนลตอนนี้ยอดติดตามใกล้จะ 70,000 แล้วนะครับ ยอดวิวก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณมากไปไหนล่ะขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งไปนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ก็ต้อง อย่าลืมนะครับ ถ้าดูช่องอุ๊บวิริยะชาแนลแล้วก็ต้อง อย่าลืมกดผ่าน โฆษณานะฮะต้องดูให้จบนะครับ เพื่อที่จะได้มีรายได้มาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวครูชาไทยมารับนะฮะจะไปจัดรายการย้อนรอยคนเป็นข่าวที่ช่องทีวีพูลนะครับ ตอนนี้ก็จัดมาเป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วตอนนี้นะครับ สนุกสนานแน่เลย รายการที่ก็จะเป็นนำข่าวที่เป็นกระแสเป็น Talk of the Town นะฮะแล้วก็จะมาขยี้มาวิเคราะห์ด้วยสไตล์ของพี่อุ๊บและครูชาไทยนะฮะก็จะมีแทรกข้อคิด ข้อสอนสิ่งดีและไม่ดีฮะเราก็จะมานำเสนอนะครับ และปิดท้ายก็จะมีคำคมคำกรอนเก๋ๆจากครูชาไทยมาฝาก ซึ่งจะเข้ากับเนื้อเรื่องเนื้อหาสาระของประเด็นที่เราจะพูดในคลิปนั้นๆนะครับ ตอนนี้ยอดติดตามเยอะแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ครูชาไทยก็มีกำลังใจในการที่จะนำเสนอ ต่อไปแล้วก็เป็นงานแรกในการเป็นพิธีกรของครูชาไทย วันนี้เราก็จะมีเรื่องนำเสนออีกมากมายนะครับ วันนี้ 3 เทปเดี๋ยวจะไปอัดกันตอนประมาณบ่าย 2:30ก็มาลุ้นกันว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ โอ้เมื่อวานไลฟ์สดนะครับ ก็ ไม่ได้ไลฟ์สดมานานนะครับ ก็มีคนมาก่อกวนนะครับ ก็เลย ฟาดไปบอกว่านี่คือพื้นที่คือช่องของพี่อุ๊บนะครับ ถ้าไม่ชอบไม่ happy ไม่พอใจก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าเราต้องการเฉพาะคนที่รักคนที่เข้าใจพี่อุ๊บนะครับ ถ้าไม่รักไม่ติดตามก็ไม่ต้องมาติดตามนะครับ มาทางไหนไปทางนั้นนะครับ เพราะว่าเรา ไม่ happy อยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ชอบฉันแล้วคุณเข้ามาคอมเมนต์มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีมันเสียมารยาทนะครับ เราก็ต้องให้คุณออกไปจากช่องของพี่อุ๊บนะครับ ต้องเข้าใจนะครับนะฮะคนนี้ คนตรงชัดเจนพูดตรงนะครับ ไม่มีพิษมีภัยกับใครแน่ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราอยู่ ภายใต้ของพื้นฐานของความจริงนะครับ ตรงนี้ใครไม่ดีเราก็ถอยออกมา คนไหนดีเราก็คบนะสำหรับเรื่องปู่ชัยมหามุนีก็เคยรู้จักกันเคยร่วมงานกันหลายครั้ง ก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการที่เขาจะไปหาใครตรงนี้พี่อุ๊บก็ไม่มีปัญหานะครับ เราก็อยู่ส่วนของเราก็อย่างที่บอกว่าคนไหนดี เราก็คบค้าสมาคมคนไหนไม่ดี เราก็ไม่ยุ่งคนก็อยู่ส่วนคนนะฮะส่วนผีก็อยู่ส่วนผีโอเคไหมครับนะฮะก็ อีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนแล้ว เดือนนี้มี 28 วันนะครับ คนทำงานเงินเดือนก็คงจะดีใจ ส่วนคนที่ไม่ได้เงินเดือนก็คงจะรู้สึกว่าโอ้โห เสียเปรียบอ่ะไม่เป็นไรหยวนๆกันนะ ด้วยเหตุการณ์แบบนี้ เราก็ต้อง อยู่ให้ได้นะฮะอยู่ให้ได้และที่สำคัญคืออย่างที่บอกว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะฮะเราจะต้องเป็นคนดีพูดดีทำดีพูดดีและที่สำคัญขยันในการทำงานนะฮะ ตัวพี่อุ๊บเองขยันอยู่แล้วชอบทำงานจะมีความสุขกับการทำงานทุกครั้งนะครับ ก็ เดี๋ยวช่วงมีนาเมษาคงจะมีงานเข้ามารัวๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหตุการณ์เริ่มดีขึ้น หลายๆงานที่ต้องการพี่อุ๊บไปร่วมงานติดต่อมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานทำบุญขึ้นบ้าน งานบวชงานกฐินผ้าป่างานต่างๆ นานานะพี่อุ๊บไปเต็มที่เลยนะครับ ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มคุณจ้างหมื่นพี่อุ๊บทำแสนเลย คุณจ้างแสนพี่อุ๊บทำล้านทีมงานเรามีนะครับ ตรงนี้จะติดต่อมาได้หรือ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ จะบินมาประเทศไทยจะให้พี่อุ๊บทีมงานพี่อุ๊บครูชาไทยพี่อุ๊บและน้องๆหลายๆคนเป็นไกด์พาเที่ยวติดต่อมาได้จะได้จัดเวลานะฮะเวลาให้กับ คุณนะฮะรับรอง ค่าตัวไม่แพงนะฮะอลังปังปูริเย่แน่ๆเลยนะฮะก็จะพาไปช็อปชิมโชว์พาไปเที่ยวต่างจังหวัด พาไป ว่ากินของอร่อยอร่อยนะฮะเห็นไหมมาติดต่อมาล่วงหน้านะ เพราะตอนนี้มีคนติดต่อเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวจัดคิวไม่ทันนะ คิดไม่แพงนะฮะค่าตัวก็นำมาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับ ไม่ไปไหนก็ถือว่าเป็นสะพานบุญให้กับคุณ เพราะว่าคนที่อยู่เมืองนอกบางคนนะฮะเขาไม่มีโอกาสที่จะได้ทำบุญนะครับ ก็เลย มาคือถ้ามาใช้พี่อุ๊บทำงานเท่ากับได้สองเด้ง ได้เจอพี่อุ๊บด้วย ได้อยู่ใกล้ชิดพี่อุ๊บด้วย และที่สำคัญคุณได้ทำบุญกับน้องหมาน้องแมวทางอ้อมนะฮะตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามที่ช่วยกันนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยว มาอัปเดตทีว่าเย็นนี้จะ พี่อุ๊บไปกินอะไรจะถ่ายคลิปไหมเดี๋ยวครูชาไทยมารับแล้วนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกับช่องอุ๊บวิริยะชาแนลแล้วก็ช่องครูชาไทยชาไทยชาแนลนะครับ ก็อยากได้แสน sub แสนผู้ติดตามนะครับ ก็คิดว่าคงจะได้เร็วๆนี้ก็จะทำคลิปที่ดี นำเสนอให้กับคุณผู้ชมตลอดไปนะครับ เร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์สำคัญ รับรองแฟนคลับพี่อุ๊บสนุกสนานแน่เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจกันนี่คิมเบอร์รี่นี่เป็นแมวนางแบบ แมวจรที่ไปเจอตะวันนาก็เอามาทั้งแม่ทั้งลูกขี้อ้อนเขาชอบอยู่ข้างนอกคิมเบอร์รี่นะครับ <laughs> จุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อย จมูกเย็นครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สีฟ้า นี่ฟ้าทั้งชุดเลยนะครับ